สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนุชอีกครั้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องเตรียมหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ สสวท ระดับประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ หนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ สสวท ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ และอุปกรณ์การเรียนค่ะ จากชั่วโมงที่แล้ว เด็กๆได้รู้ความหมายของแรงเสียดทานกันไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งค่ะ
แล้วแรงเสียดทานนี่คืออะไรล่ะครับ ถ้าอย่างนั้น พี่จะอธิบายให้น้องๆเข้าใจเองนะครับ แรงเสียดทานหมายถึง แรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ เกิดขึ้นทั้งวัตถุที่เคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่ และจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ การออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่เท่ากับแรงเสียดทาน ก็จะทำให้วัตถุนั้นไม่เคลื่อนที่ แต่ถ้าออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่มากกว่าแรงเสียดทาน ก็จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้
วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเพิ่มแรงเสียดทานค่ะ เราจะเรียนเรื่องนี้โดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การลงความเห็นข้อมูล และการลงข้อสรุปค่ะ จุดประสงค์ หนึ่ง นักเรียนระบุได้ว่ากิจกรรมในชีวิตประจำวันบางกิจกรรมต้องการแรงเสียดทานค่ะ สอง นักเรียนสามารถนำความรู้เกี่ยวกับการเพิ่มแรงเสียดทานไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สาม นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การลงความเห็นข้อมูลและการลงข้อสรุปค่ะ เด็กๆคิดว่าในชีวิตประจำวันของเด็กๆ ในขณะที่ทำกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานไหมคะ ค่ะ และมีกิจกรรมใดบ้าง ที่ต้องการแรงเสียดทาน เด็กๆยกตัวอย่างได้ไหมคะ ครูมีตัวอย่างกิจกรรมให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆลองคิดไปกับคุณครูเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ รูปนี้ ที่เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ ค่ะ เป็นรูปค้อนมีด้ามจับเป็นยาง เด็กๆคิดว่าเป็นการเพิ่มหรือลดแรงเสียดทานคะ ค่ะ เป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน คือค้อนมีด้ามจับเป็นยาง ทำให้จับได้ถนัดมือและไม่ลื่น รูปนี้เป็นรูปแปรงสีฟัน เด็กๆคิดว่าด้ามจับแปรงสีฟัน เป็นการลดหรือเพิ่มแรงเสียดทานคะ เป็นเพราะอะไรคะ ค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นว่า ด้ามแปรงสีฟันมีลักษณะขรุขระ ซึ่งเป็นลักษณะของการเพิ่มแรงเสียดทาน ทำให้จับได้ถนัดมือขณะแปรงฟัน ลวดลายบนพื้นถุงเท้า เด็กๆคิดว่าเป็นการเพิ่มหรือลดแรงเสียดทานคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ถุงเท้าของเด็กๆ พื้นมีลวดลายไหมคะ เด็กๆจะเห็นว่าถุงเท้าของเด็กๆหลายคนมีลวดลาย เป็นเพราะว่าการเพิ่มแรงเสียดทานทำให้เด็กๆไม่ลื่นล้มค่ะ ปลอกจับปากกา ปลอกจับปากกาของเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นการเพิ่มหรือลดแรงเสียดทานคะ ค่ะ เป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน ปากกาของเด็กๆทำด้วยพลาสติก เมื่อเขียนนานๆอาจทำให้ลื่นและเมื่อยมือได้ เด็กๆจะแก้ปัญหานี้ได้ เมื่อเด็กๆนำปลอกปากกามาสวม ทำให้จับถนัดมากขึ้น แผ่นกันลื่น แผ่นกันลื่นเป็นการเพิ่มหรือลดแรงเสียดทานคะ ค่ะ เป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน เพราะอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นการป้องกันการลื่นล้ม เมื่อพื้นห้องน้ำมีน้ำอยู่ พื้นห้องน้ำอาจทำให้ลื่นได้ แต่เมื่อมีแผ่นกันลื่น ก็สามารถป้องกันการลื่นล้มได้ เครื่องออกกำลังกายแบบลู่วิ่ง เด็กๆเคยเห็น เครื่องออกกำลังกายแบบลู่วิ่ง เด็กๆคิดว่า พื้นของลู่วิ่งของเครื่องออกกำลังกาย เป็นการเพิ่มหรือลดแรงเสียดทานคะ ค่ะ เด็กๆ เป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน เมื่อเราออกกำลังกายวิ่งบนลู่วิ่ง ทำให้รองเท้าเกาะอยู่กับลู่วิ่งได้ดี โดยไม่หกล้ม เครื่องเล่นสไลเดอร์ เด็กๆเคยเล่นเครื่องเล่นสไลเดอร์ใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าเป็นการเพิ่มหรือลดแรงเสียดทานคะ ค่ะ เป็นการลดแรงเสียดทาน เมื่อพื้นสไลเดอร์มีน้ำ ทำให้ลื่นไถลได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าบางกิจกรรมเป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน บางกิจกรรมเป็นการลดแรงเสียดทาน เพื่อให้เด็กๆเข้าใจยิ่งขึ้น คุณครูมีกิจกรรมเกี่ยวกับการเพิ่มแรงเสียดทาน ให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ในบางครั้ง เมื่อเราเปิดฝาขวด แล้วเราเปิดไม่ออกหรือเปิดไม่ได้ เช่น ฝาขวดน้ำหวาน หรือฝาขวดแยม เด็กๆจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรคะ อุปกรณ์ หนึ่ง ขวดน้ำหวาน สอง ขวดแยมผลไม้ สาม หนังยาง หนึ่ง เด็กๆลองเปิดขวดดูสิคะ เด็กๆเปิดได้ไหมคะ ค่ะ จะเห็นว่าเด็กๆเปิดขวดไม่ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรคะ ลองทำวิธีของครูดูนะคะ สอง ให้เด็กๆนำหนังยางไปรัดรอบๆขวดน้ำค่ะ แล้วให้เด็กๆเปิดขวดน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ออกแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทำแบบเดียวกัน โดยเปิดขวดแยมหรือขวดน้ำที่บ้านของเด็กๆนะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดขวดแยม ออกแล้วใช่ไหมคะ เด็กหยุดวิดีโอของครูก่อนค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว กดวิดีโอเล่นต่อได้เลยค่ะ เด็กๆบอกเหตุผลได้ไหมคะ ว่าทำไมเมื่อเรานำหนังยางไปรัดรอบปากขวด จึงสามารถเปิดฝาขวดได้ง่ายขึ้น ค่ะ เมื่อเรารัดหนังยางรอบๆฝาขวด ทำให้ฝาขวดมีความฝืด ทำให้มีแรงเสียดทานมากขึ้น เมื่อออกแรงหมุนฝาขวด ทำให้เปิดขวดได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากกิจกรรมที่ครูกล่าวมาแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ พื้นถนน เด็กๆเคยเห็นเส้นสีขาวๆบนพื้นถนนหรือไม่คะ รถของเด็กๆเคยขับผ่านไหมคะ เด็กๆคิดว่าเขาขีดเส้นสีขาวๆเพื่ออะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน ทำให้ต้องขับยากขึ้น ต้องลดความเร็วเพื่อไม่ให้เกิดอันตราย ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะ ขอบบันได ขอบบันไดจะเป็นร่องๆ บางที่เป็นยาง ซึ่งจะขรุขระกว่า ทำไมต้องทำขอบบันไดขรุขระ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน เพราะจะได้กันลื่น ถ้าไม่มีอาจทำให้ลื่นตกบันไดได้ค่ะ ล้อรถมีลวดลาย เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า ล้อรถจะมีลวดลายขรุขระ ซึ่งเป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน เด็กๆทราบไหมคะว่า ลวดลายบนล้อรถยนต์มีประโยชน์อย่างไร ใช่แล้วค่ะ เพื่อช่วยในการยึดเกาะถนนได้ดี พื้นรองเท้านักกีฬา พื้นรองเท้าจะมีปุ่มเล็กๆ ไม่เรียบ เป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน เพราะสามารถเกาะกับพื้นได้ดี ทำให้ไม่ลื่น พื้นห้องน้ำ พื้นห้องน้ำเป็นพื้นที่ขรุขระเล็กน้อยกว่าพื้นในบ้าน เพราะต้องการแรงเสียดทาน เมื่อเราอาบน้ำจะได้ไม่ทำให้ลื่นล้ม เวลาเข็นรถเข็นขึ้นลงบันไดเลื่อน ทำไมรถเข็นจึงเกาะติดกับบันไดเลื่อนได้คะ เด็กๆทราบไหมคะ มีใครตอบคุณครูได้บ้างคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆสังเกตที่ล้อรถเข็นจะประกอบด้วยสองส่วน ส่วนที่หนึ่งจะเป็นจานใหญ่แต่มีขอบเล็กๆ และส่วนที่สองจะมีขอบล้อขนาดใหญ่ ส่วนที่ฝืดคือส่วนที่หนึ่ง ตอนที่อยู่บนพื้นเรียบๆ จะไม่ฝืดมาก ตัวที่สัมผัสกับพื้น ตัวที่เป็นจานหรือขอบล้อเล็กๆ ถ้าเรานำรถเข็นไปตรงบันไดเลื่อน เด็กๆสังเกตพื้นบันไดเลื่อนไหมคะ ใช่แล้วค่ะ พื้นบันไดเลื่อนจะมีร่องเล็กๆอยู่ ถ้าล้อรถเข็นลงไปตรงบันไดเลื่อนจะเป็นอย่างไรคะ ค่ะ เด็กๆเห็นไหม ล้อเล็กที่เป็นจานบางๆ จะตกลงไปในร่อง แล้วตัวล้อใหญ่ โดนสัมผัสกับพื้นบันไดเลื่อน ทำให้เกิดแรงเสียดทาน แต่เมื่อเราดันแล้ว รถเข็นยังถลายอยู่เล็กน้อย แสดงว่าล้อเล็กยังไม่ลงร่อง เด็กๆจะต้องขยับให้ล้อเล็กลงไปในร่องนะคะ และเมื่อถึงพื้นราบ ล้อใหญ่จะรับน้ำหนักและสามารถเคลื่อนที่ไปได้
นอกจากอุปกรณ์เหล่านี้ หรือกิจกรรมเหล่านี้แล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีก เด็กๆไปชมกันเลยค่ะ
นักเรียนสังเกตเห็นพื้นรองเท้าของตัวเองไหมคะว่าจะมีพื้นผิวที่ขรุขระหรือมีพื้นยางซึ่งจะทำให้มีแรงเสียดทานมากจะช่วยให้เดินบนพื้นที่ลื่นได้ดีค่ะ อย่างตอนฝนตกพื้นก็จะลื่นขึ้นดังนั้นพวกล้อรถยนต์พวกล้อรถจักรยานยนต์และพวกล้อรถจักรยานจึงทำด้วยยางและออกแบบให้มีดอกยางเพื่อให้ล้อเกาะถนนได้ดีและเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างล้อกับพื้นถนนไม่ให้ลื่นนะคะ นอกจากนี้ยังนำยางไปทำด้ามจับพวกเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานทำให้จับได้กระชับและไม่หลุดมือเช่นค้อน ไขควงเป็นต้นนะคะ
การผลิตน็อตและตะปูควงให้มีเกลียวเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานทำให้มีแรงยึดเหนี่ยวได้ดีเพื่อนๆเคยเห็นแถบสีที่ทำไว้บนทางเดินลาดหรือเปล่าครับเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการใช้ประโยชน์จากการเพิ่มแรงเสียดทานนะครับ เพราะเวลาเดินบนพื้นที่ขรุขระร่างกายจะทรงตัวได้ดีกว่าเดินบนพื้นที่เรียบและขัดมันนั่นเองครับ
จากกิจกรรมนี้สรุปว่าการเพิ่มแรงเสียดทาน จะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานมากในการทำให้วัตถุเคลื่อนที่ แต่การเพิ่มแรงเสียดทาน สามารถทำงานต่างๆได้สะดวกมากขึ้น การเพิ่มแรงเสียดทานทำให้เกิดความปลอดภัยในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ดอกยางรถยนต์มีลวดลายทำให้เกาะถนนได้ดี ลวดลายพื้นรองเท้า ป้องกันการลื่นล้ม
เด็กๆพอจะเข้าใจ กิจกรรมในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานกันแล้วนะคะ แต่นอกจากกิจกรรมที่ครูยกตัวอย่างแล้ว เด็กๆคิดว่ายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกหรือไม่คะ ถ้าเด็กๆมีกิจกรรมอื่นๆ เมื่อเราเจอกันตอนเปิดเทอม ให้เด็กๆมาเล่าให้คุณครูฟังบ้างนะคะ ให้เด็กๆศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้เกี่ยวกับแรงเสียดทานที่ทำให้วัตถุหยุดนิ่ง และการเพิ่มแรงเสียดทานค่ะ
เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้ว ให้เด็กๆทำใบกิจกรรม โดยตอบคำถามในใบกิจกรรมด้วยนะคะ
เด็กๆ คะ คลิปนี้ไม่มีการบ้านในหนังสือนะคะ ฉะนั้นทั้งคนที่มีหนังสือและไม่มีหนังสือให้เด็กๆทำในใบกิจกรรมค่ะ
เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่ สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ